สามร้อยหกสิบห้า วันจากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่ แปด เราจะต้องพูดเรื่องพระเจ้าอย่างไร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สามสิบเก้า พระศาสนจักรกล่าวยืนยันอยู่ตลอดเวลาว่ามนุษย์รู้จักพระเจ้าได้โดยใช้เหตุผล และยังแสดงความมั่นใจอีกด้วยว่า ตนอาจพูดถึงเรื่องพระเจ้าได้แก่มนุษย์ทุกคนและกับทุกคน ดังนั้นจึงมั่นใจว่าตนอาจร่วมเสวนาได้กับศาสนาอื่น กับปรัชญาและวิทยาศาสตร์ และกับผู้ไม่มีความเชื่อและไม่เชื่อถึงพระเจ้าด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่สิบ เนื่องจากความรู้ของเราเกี่ยวกับพระเจ้ามีขอบเขตจำกัด ภาษาที่เราใช้พูดถึงพระเจ้าจึงมีขอบเขตจำกัดด้วย เราไม่อาจออกพระนามพระเจ้าได้ เว้นแต่จะเริ่มต้นจากสิ่งสร้าง และกล่าวถึงพระองค์ตามความรู้ และวิธีคิดที่มีขอบเขตจำกัดตามประสามนุษย์ของเรา หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่สิบเอ็ด สิ่งสร้างทั้งหลายแสดงออกถึงความละม้ายคล้ายคลึงกับพระเจ้าที่ตนมี โดยเฉพาะมนุษย์ที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมาตามภาพลักษณ์เหมือนกับพระองค์ ความดีบริบูรณ์หลากหลายของสิ่งสร้างต่างๆ เช่น ความจริง ความดี ความงาม ล้วนสะท้อนความดีบริบูรณ์ไร้ขอบเขตของพระเจ้า เพราะเหตุนี้เราจึงกล่าวถึงพระเจ้าได้โดยเริ่มจากความดีบริบูรณ์ของสิ่งต่างๆที่ทรงเนรมิตสร้าง จากความยิ่งใหญ่และความงดงามของสิ่งสร้างที่คล้ายกับพระผู้สร้าง มนุษย์เราจึงรู้จักพระองค์ได้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่สิบสอง พระเจ้าทรงอยู่เหนือสิ่งสร้างทั้งมวล จึงจำเป็นที่เราจะต้องขัดเกลาชำระวิธีการที่เราใช้กล่าวถึงพระองค์อยู่ตลอดเวลา เพราะวิธีการเช่นนี้มีขอบเขตจำกัด ใช้จินตนาการและไม่สมบูรณ์ ทั้งนี้เพื่อจะไม่ทำให้พระเจ้าผู้ที่เราไม่อาจกล่าวถึง ไม่อาจเข้าใจ ไม่อาจแลเห็น ไม่อาจคาดคิดถึงได้นั้นเข้ามาปะปนกับภาพที่เราเข้าใจเกี่ยวกับพระองค์ คำพูดแบบมนุษย์ของเราไม่อาจเข้าถึงธรรมล้ำลึกของพระเจ้าได้ทั้งหมด หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่สิบสาม ดังนั้น เมื่อกล่าวถึงพระเจ้าเช่นนี้ เราก็ใช้วิธีพูดแบบมนุษย์ของเรา แต่ก็เข้าถึงพระเจ้าได้จริง แม้จะไม่สามารถบรรยายถึงความเป็นเอกเทศที่ไร้ขอบเขตของพระองค์ได้ เราจึงต้องระลึกอยู่เสมอว่า เราไม่อาจกล่าวถึงความเหมือนระหว่างพระผู้สร้างกับสิ่งสร้างได้ โดยไม่เข้าใจว่ามีความไม่เหมือนมากกว่าแทรกอยู่ระหว่างกันด้วย ยิ่งกว่านั้น เรายังไม่อาจเข้าใจเกี่ยวกับพระเจ้าได้ว่าทรงเป็นอะไร แต่เข้าใจได้เพียงแต่ว่าพระองค์ไม่เป็นอะไร และสรรพสิ่งมีความสัมพันธ์อย่างไรกับพระองค์เท่านั้น สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า